รถกระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์2วัยรุ่นบาดเจ็บแล้วหลบหนีค่ะ วันที่ 8 กันยายน 2566 ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์กระบะเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 2 ราย บริเวณสามแยกหนองตาพด อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชร ที่เกิดเหตุพบนายณัฐการตันทวงศ์อายุ 23 ปี และนายพงษ์พิพัฒน์พ่อค้าอายุ 17 ปี ชาวอำเภอชะอำได้รับบาดเจ็บ 2 ราย ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำ ป้ายทะเบียน 1 กไก่ทถุง 5763 จังหวัดเพชรบูรณ์ ของผู้บาดเจ็บ ในสภาพถูกเฉี่ยวชนบริเวณด้านหน้าและล้อหน้าได้รับความเสียหาย กลางถนนในที่เกิดเหตุพบกระจกมองข้างของรถยนต์กระบะตกแตกอยู่ที่เกิดเหตุ 1 อัน นายณัฐการตันทวงศ์อายุ 23 ปีเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำธุระนอกบ้าน พอมาถึงที่เกิดเหตุเป็นทางแยกได้มีรถกระบะตอนครึ่งพุ่งเข้ามาเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของตนอย่างจัง จนล้มลงกับพื้นถนนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นรถกระบะทำท่าจะจอดแต่ไม่จอด ก่อนรีบขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว มุ่งหน้าบ้านบางเก่า ด้านชายพลเมืองดีเปิดเผยว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์ติดตามรถยนต์กระบะคันดังกล่าว ตั้งแต่แยกหนองตะพดไปตามถนนเลียบชายฝั่งไปถึงแยกบ้านม่วง จนไปเจอรถยนต์กระบะตอนครึ่งสีเทา มีลูกกรงหลังกระบะ ประตูฝั่งขวามีรอยเฉี่ยวชนได้รับความเสียหาย มีชายหนึ่งคนรูปร่างท้วมเป็นคนขับ พบไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านหลังจึงขี่รถวน2รอบเพื่อดูป้ายทะเบียน จากนั้นคนขับกระบะได้รีบขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางบ้านบางเก่าไปอย่างรวดเร็ว
แล้วหลังก่อเหตุเขาไปทางไหน
ไปเขาตอนแรกคิดว่าเขาจะจอดแต่ว่าเขาไม่จอดเขาเร่งเครื่องมาเลย
รถมันเก่าหรือรถคันใหม่
หนีไปเลย
มันก็ไม่
สภาพเก่าใหม่
เออสภาพเก่า
มันไม่เก่ามาก
ไม่เก่ามาก
เป็นยี่ห้อ จำได้ไหม
สีขาวใช่ไหม มันเหมือนสีขาวที่ไผ่มันเจออะน่าจะออกสีขาว
อ่าใช่ใช่ แต่ว่ายางแตกอะดูได้เลยว่ายางข้างหลังข้าง
แต่ว่ายางแตก ยางข้างๆอ่ะ
ซ้ายอะแตก
อืม ที่เราตามไปอ่ะ
มีฟอร์ดสีเทา
ลักษณะเป็นยังไงตอนครึ่งตอนเดียว
มีตอนครึ่งครับสีเทา
อืม
มีคนเปิดไฟ ล่ำๆเหมือนใส่เสื้อคอปก
อืม
เปิดไฟในรถแล้วก็พอสักพักหนึ่ง ผมขี่ตามไปเขาก็เหยียบแรงขึ้นแรงขึ้น
เหยียบหนีเหรอ
ประตูฝั่งขวาเนี่ยมีรอยบุบ แล้วก็ พอขี่ไปสักพักหนึ่ง ก็ไม่ติดแผ่นป้ายหลังผมก็ขี่แซงขวาไปดูแผ่นป้ายสองรอบ บอใบไม้มอม้า3829เพชรบุรีครับผม